สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะ ที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิป ดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีธนูหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีธนูทุกคนเลย ขอให้ปีนี้ชาวราศีธนูเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนเลย สมหวังในความรักอยากมีคนรักก็ขอให้ได้มีคนรักนะคะ มีแฟนเร็วๆเนาะ อ่าแล้วก็หรือใครอยากร่ำรวยอยากมีเงินมีทองอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกี่ใบก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนสมความปรารถนากันเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนแรกของปีชาวราศีธนูจะเป็นเช่นไรบ้างจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดเหรียญ Justice นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญา เกี่ยวข้องกับเอกสารบัญชีเยอะขึ้น หรือว่ามีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ คุณกลับมาทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของความยุติธรรม ความแฟร์เนี่ยที่เราต้องการที่เราปรารถนา มีการเดินทางท่องเที่ยว มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีจังหวะของความรื่นเริงบันเทิงใจ การที่ไม่สนใจละว่าที่ผ่านมาจะเป็นยังไง ฉันเริ่มต้นใหม่แบบใสๆสวยๆเลยนะคะ เซนส์ญาณมาเต็มช่วงจังหวะนี้ หรือบางทีความสวยงามที่คุณอยากจะแก้ไขเสื้อผ้าหน้าผมน้ำหงน้ำหอมหรืออะไรใดๆนะคะ คุณอาจจะประโคมเข้ามา แต่เน้นหนักในเรื่องของเซนส์ญาณนะคะ สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคุณจะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆนานาได้ ช่วงจังหวะนี้ตั้งโต๊ะดูดวงกันไปเลยเนาะ The Magician เข้ามานะคะ บางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับสายมูดูดวงก็ได้ หรือในกลุ่มของโซเชียลได้ด้วยนะทุกคน The Magician บางทีช่วงจังหวะนี้เรา อยู่กับในเรื่องของโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเรียนหรือจะทำงานหรือจะประสานงานเป็นพิธีกรเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ประสานงานได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย แล้วก็งานบางอย่างไม่เคยทำก็ได้ทำนะ คุณสามารถที่จะทำได้นะคะ อย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปบล็อกในเรื่องของศักยภาพในตัวตนของคุณเองอะไรที่ไม่เคยทำลองทำนะคะ มีแนวโน้มจะทำได้ เอ้ย มันมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนด้วยเนี่ยการออกนอกกรอบนอก safe zone ของคุณ ซึ่งคุณสามารถที่จะทำได้นะ ในมุมมองของกลุ่มของศิลปินนักร้องนักแสดงก็ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ นางแบบนายแบบก็ ก็ปังนะทุกคน ช่วงจังหวะนี้มีชื่อเสียง เป็นที่เลื่องลือระบือไกล ถึงจังถึงต่างจังหวัดต่างประเทศได้เลยนะคะ แล้วก็ข่าวสารที่รอคอยข่าวดีที่รอคอย เรื่องราวที่เคยพลาดโอกาสไปแล้ว จะวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง บางคนรอในเรื่องของเงินตกเบิกหรือเปล่าก็มีสิทธิ์จะได้นะคะ อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่มันพลิกผันเปลี่ยนแปลง หรือมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณ อุบัติเหตุได้ด้วยนะ ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะ อ่ะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตั้งสติให้ดีๆนะคะ ในตัวของ The Tower บางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็หนึ่งดาบ ความมั่นใจนะคะ คุณมีชัยในการแข่งขัน การต่อสู้ต่างๆนานานะคะ ขอให้คุณมั่นใจ คุณมีความหลักแหลม มันชัดเจนนะ ถ้าเรา ถ้าเรามั่นใจในสิ่งเหล่านั้นแล้ว อย่ารอนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในตัวตนซิว่ายังไงนะคะ ตัวตน ช่วงจังหวะนี้อาจจะรู้สึกว่าเบื่อเซ็ง รู้สึกว่าสิ่งที่ทำมามันได้แค่นี้เองเหรอ บางอย่างมันต้องรอคอยนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณมีความอดทนที่จะรอคอยด้วยใจเย็นมากพอนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานเป็นยังไง การงานช่วงจังหวะนี้ไปสอบแข่งขันอะไรใดๆสำเร็จนะคะ เป้าหมายที่คุณวางไว้สำเร็จได้ดังใจ ขอให้คุณมั่นใจ แล้วก็ความสำเร็จนั้นไม่ได้ได้มาโดยง่าย มันต้องอาศัยความถึกอึดทนการจับไม่ปล่อยต้องสู้เท่านั้นถึงจะชนะ ร้องเพลงนี้ไว้เลย ต้องสู้ ต้องสู้ถึงจะชนะนะคะ มีโอกาสที่จะชนะได้นะคะ อ่า Justice เข้ามาอาจจะถูกเรียกเซ็นสัญญาไปร่วมงานที่ใหม่มาเซ็นสัญญากันเลยนะคะ หรือต่อสัญญาอะไรใดๆนะคะ ถ้าคุณคิดหรือวางแผนอะไรเกี่ยวกับการงานธุรกิจการขยับขยายร้านค้าจะต่อสัญญาที่ใหม่หรืออะไรยังไงทำไปเลยนะคะ คิดให้รอบคอบก่อนแล้วก็จัดการทำไปเลยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้มันอาจจะมีการขยับขยายโยกย้ายการขยายพื้นที่ออกไปนะคะ ต่อยอดในเรื่องของการงานนะคะ บางคนใช้ที่บ้านเป็นออฟฟิศด้วยก็ได้นะ หรือเป็นร้านค้าอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มองว่าช่วงจังหวะนี้บางคนเนี่ยออกนอกพื้นที่นะคะ ไปหาลูกค้าหรือว่ามีอีเวนต์จัดงานแสดงอะไรใดๆนะคะ หรือว่าต้องไปร้องเพลงอะไรหรือเปล่าศิลปินนะคะ หรือพวกเราอาจจะเป็นยูทูบเบอร์เบอร์ดังๆนะคะ ก็อาจจะถูกเชิญไปร่วมงานต่างๆนานานะคะ ประชาสัมพันธ์สินค้าหรืออะไรใดๆ ช่วงจังหวะนี้ต้องบอกว่าอีเวนต์ค่อนข้างที่จะปังนะ อ่ะชื่อเสียงกระจัดกระจายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานเชื่อในเซนส์ของตัวเองนะคะแล้วก็ลุยได้เลยคำพูดคำเจรจาของคุณน่ะ มันเป็น เขาเรียกเมตตามหานิยมใช่ไหมเออ คุณสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ดีลงานหลายๆอย่างได้อย่างดีนะคะ ข่าวดีสิ่งที่คาดหวังกลับเข้ามาเนาะ ทางไกลต่างประเทศอะไรใดๆได้หมดเลยนะคะบางบางทีข่าวสารเข้ามาสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะไม่คาดคิด มีเรื่องบางอย่างที่เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ อ่าไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะหรือในเรื่องของอารมณ์นะเพราะบางเรื่องเนี่ยมันปูทางมาดีๆแต่มาพลาดที่อารมณ์นะคะบางทีอาจจะเจออารมณ์ของใครที่ฉุนเฉียวก็ได้หรืออาจจะเป็นเราก็ได้นะคะมันก็เลยอาจจะทำให้บางอย่างมันพลิกล็อกนะคะรวมถึงรวมถึงทุกคนในตัว Justice นะคะต้องตรวจสอบให้ดีๆนะคะเพราะบางที เรื่องราวของความสำเร็จมันอาจจะ มีอะไรที่หมกเม็ดไว้ก็ได้โป๊ะมันอาจจะแตกเราอาจจะได้ล่วงรู้อะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ ขอให้คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณเชื่อแม่หมอเชื่อว่าในตัวของเซนส์ญาณแล้วก็ ความมั่นใจของคุณรวมไปถึงในตัวของ Justice เนี่ยความรอบคอบละเอียดรอบคอบจะพาให้คุณผ่านทุกเรื่องราวไปได้นะคะ อ่ะต่อมา มาที่การเงินนะคะการเงินเป็นยังไงช่วงจังหวะนี้ เงินทองใช้จ่ายตามเหตุผลไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะแล้วก็เงินไหนที่คุณควรจะได้คุณก็จะได้เงินตกเบิกเงินเคลมประกัน เงินอะไรเนี่ยเงินที่ใครมาละเมิดคุณในเรื่องทางคดีเนี่ยคุณจะได้รับมันนะคะหรือว่าเงินอะไรที่มันเป็นสัญญาที่เราจะต้องได้เนี่ยคุณต้องได้ตามนั้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะทุกคนแล้วก็ช่วงจังหวะนี้ในเรื่องของการเงินเราอาจจะได้เงินอะไรแบบฟุกๆหรือสถานการณ์บางอย่างเราอาจจะผ่านไปได้ง่ายๆนะคะแต่ The Fool บางทีไปใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับความบันเทิงหรือซื้ออะไรตามอารมณ์เรานะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะต้องวางแผนไว้ด้วย ในการเงินเซนยานเราก็อาจจะนำในเรื่องของโชคลาภมาให้ได้บ้างนะคะหรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะใช้จ่ายเงินเนี่ยตามอารมณ์ของคุณของสวยงามน้ำหอมอะไรเงี้ยคุณอาจจะไปเสียให้กับของเหล่านั้นเยอะนะคะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยมีแนวโน้มว่าคุณอาจจะไปเสียเงินให้ ผู้หญิงนะคะ <laughs> เออคุณอาจจะไปเปย์สาวอย่างเงี้ยเยอะได้ด้วยนะคะใครบางคนมาออดอ้อนออดสอบพูดกับคุณเนี่ยโอ้โหเปย์หมดบัญชีเลย อ่ะ การเงินยังต้อง manage นะคะ ยังต้องระมัดระวังอยู่ แล้วก็อาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ มองว่าอาจจะเป็นรายจ่ายจากทางไกล ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายได้ด้วยนะคะ ดังนั้นอย่าลืมเก็บเงินไว้เผื่อใช้ในยามฉุกเฉินด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็ในเรื่องของสัญญาเนี่ยดูให้ถี่ถ้วนนะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เพราะความสำเร็จบางอย่างมันอาจจะถูกซ่อนอะไรไว้ก็ได้ คุณอาจจะอ่านสัญญาไม่แตก หรือใครบางคนเขาอาจจะซุกซ่อน เขาอาจจะบิดพลิ้วในเรื่องของสัญญานะคะ ต้องดูให้ละเอียดนะ แต่มันมีแนวโน้มว่าเราจะได้อะไรที่มันเป็นแฟร์ๆยุติธรรม ดังนั้นถ้าใครมาโกงคุณน่ะ มีแนวโน้มว่าเราจะเคลมได้อืมโป๊ะมันจะแตกมาก่อน เรื่องมันจะแดงออกมาก่อนนะคะ อ่ะ ทีนี้ มาในเรื่องของความรักนะคะ เริ่มต้นที่ความรักราศีธนู คนมีแฟน คนมีแฟนเป็นยังไง คนมีแฟนยังพูดคุยกันได้ ปรับความเข้าใจกันได้ ถ้าที่ผ่านมาไม่เข้าใจกันนะคะ ยังคุยกันได้ ช่วงจังหวะนี้เขาค่อนข้างที่จะประนีประนอมนะ ในเรื่องของคำพูดคำเจรจา หรือในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสอง คุณทั้งสองอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ เลยใช้ในเครื่องมือติดต่อสื่อสารเนี่ยมากเป็นพิเศษนะ สำหรับบางคนอาจจะมีด้วยภารกิจหน้าที่ที่ทำให้พวกเราห่างไกลกันนะคะ ก็เลยอาจจะต้องพึ่งเครื่องเครื่องมือสื่อสารกันนิดหนึ่งนะ แต่ทีนี้ในช่วงจังหวะนี้ให้ระมัดระวัง ความคิด เซนส์ญาณของเรามันอาจจะทำงานแบบแปลกๆนะคะ เรื่องราวบางอย่างมันอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นมา มันอาจจะเป็นชนวนที่ทำให้พวกคุณทั้งสองคนทะเลาะกันได้ ดังนั้น อ่า ก็เรียกว่าต้องพูดกันแบบประนีประนอมแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดเราอยากให้เขายังเป็นคนรักของเราอยู่นะคะ มาดูในส่วนของ การ์ดนางฟ้านะคะ ว่ายังไง ความรักราศีธนูคนมีแฟนจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอหนึ่งใบ Religion Factor บางคนอาจจะมีความเชื่อ ที่แตกต่างกัน ภาษา ทัศนคติที่ต่างกัน ความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคขวางกั้นในเรื่องเกี่ยวกับการทำความเข้าใจระหว่างเราทั้งสองคน บางทีภาษามาพูดกันเนี่ยไม่แข็งแรงกันทั้งคู่นะคะ สื่อสารกันมันก็บิดพลิ้วหรือวัฒนธรรมที่ทำเนี่ย ไลฟ์สไตล์ การถูกปลูกฝังมาในแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน ฉันชอบให้เธอส่งข้อความหาฉันตลอด สวัสดีวันจันทร์วันอังคาร วันไหนก็แล้วแต่หรือทุกเวลานะคะ แต่ว่าเธอไม่ยอมส่งเลยนะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะแบบไม่ชอบส่ง แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะชอบส่งอะไรประมาณนี้ ก็อาจจะมีปัญหากันได้นะคะ แล้วก็ มัน มันอาจจะมีบางเรื่องที่สำหรับบางคนเขาอาจจะคิดว่าคุยแค่นี้ก็ไม่เป็นไร ทำไมต้องคิดมากด้วย ก็แค่ คุยกันเล่นๆขำๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ นู่นนี่นั่นนี่นะ มันก็อาจจะเป็นประเด็นที่ คุณทั้งสองแบบคือความเชื่อไม่เหมือนกันน่ะ ความคิดเห็นไม่เหมือนกัน มันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราทั้งสองคน มีเรื่องที่ทะเลาะกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ดังนั้นต้องซอฟต์ๆในเรื่องของอารมณ์เข้าไว้เนาะ ต่อมามาที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนช่วงจังหวะนี้ จริงๆเราอยากได้ความชัดเจนจากเขานะคะ แต่เหมือนว่ามันยังไม่ได้สักที แต่ก็คุยกันอยู่ แล้วก็ช่วยเหลือกันอยู่นะคะ บางทีทำงานร่วมกันนี้แหละนะคะ ช่วยเหลือสนับสนุนกันและกัน แล้วช่วงจังหวะนี้มีโอกาสที่จะมีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้อง พบเจอความรักใหม่ๆอะไรที่เข้ามาด้วยนะคะ รวมไปถึงเราอาจจะไปรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีใครหรือเปล่าอะไรใดๆนะคะ ช่วงจังหวะนี้ ความลับไม่มีในโลกนะคะ โป๊ะมันจะแตกนะ ถ้าคุณมีใครก็โป๊ะก็จะแตก ถ้าเขามีใครซ่อนอยู่โป๊ะมันก็จะแตกนะคะ หลายๆเรื่องมันจะถูกเฉลยขึ้นมา แต่เหมือนว่าราศีธนู จะยังให้อภัยเขาเสมอ อืม ไม่รู้ทำไมนะคะ มาดูต่อ อ่ะ ความรักราศีธนูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอหนึ่งใบ trust ขอให้เชื่อใจ โอ้ เพราะความเชื่อใจนั่นเองนะคะ เลยทำให้คุณยังให้อภัยเขาเสมอ เขาอาจจะมีคำพูดดีๆ มาพูดกับคุณบอกว่า เชื่อใจฉันเถอะนะ ฉันไม่ได้มีใคร เนี่ย <laughs> อ่ะ ต่อมานะคะ มาที่ราศีธนู คนโสด คนโสดเป็นยังไง คนโสดมีโอกาสที่จะพบเจอความรัก พบเจอเพื่อนใหม่ๆ จริงๆอาจจะยังไม่ได้เรียกว่าความรักนะคะ เขาเรียกว่าพบเจอเพื่อนใหม่ๆ อาจจะไปพลาดพลั้งตกหลุมรักกันได้ง่ายๆ แต่ให้ระวังพลาดพลั้ง ที่จะแบบ ไปอะไรกันสองคนนะคะ สถานการณ์ The Fool บางทีเขาเรียกว่าพลาด พลาดไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เออ แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยนะว่าอายุเนี่ย ถึงเกณฑ์หรือยังนะคะ สิบแปด หรือยัง อ่ะ ก็ต้องขอดูบัตรประชาชนกันไปนะทุกคน Justice เข้ามา High Priestess แล้วก็ The Tower Judgment นะคะ The Fool บางทีเวรกรรมมันตามทันนะเนี่ยทุกคน <laughs> The Magician นะคะ มีโอกาสพบเจอแรงดึงดูดความรัก โลกออนไลน์ทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศได้ด้วยนะคะ แต่ว่าโป๊ะมันจะแตก เรื่องราวบางอย่างที่คิดว่ามันจะดีบางทีมันอาจจะไม่ดีก็ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องบางอย่างที่ที่มาเซอร์ไพรส์เราหรือว่าเป็นเรื่องบางอย่างที่เราไม่คาดคิดก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องกระทันหันก็ได้เนาะ เออ แต่มองว่าในสิ่งที่เราฝันไว้มันจะเป็นเหมือนฝันสลาย ดอกฝ้ายบานนะ ธนูบอกว่าไม่นะ คือช่วงจังหวะนี้เขาเรียกว่าอย่าเพิ่งเอาใจไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความรัก รักเล่นๆได้นะคะ หรือว่าคือยังไม่ต้องรักนะ คุยสนุกสนุกไปนะคะ ขำๆไป อ่ะ ช่วงจังหวะนี้ราศีธนูบอกฉันไม่ขำนะ ฉันซีเรียส อืม ซีเรียส แต่เดี๋ยวมันจะมีอะไรที่เปิดเผยขึ้นมานะคะ ก็อยู่ที่ว่าราศีธนูจะรับได้หรือเปล่าเนาะ ในคนคนนั้นนะคะ มีแนวโน้มคนคนนั้นเจ้าชู้ คุยหลายคนพอกับเราแหละ <laughs> นะคะ อ่ะ มาดูซิ การ์ด Oracle จะว่ายังไง ความรักราศีธนูคนโสดนะคะ มกราคมนี้นะคะ เช็คเรตติ้ง อ่ะ เช็คเรตติ้ง มาดูซิ Getting to know each other เนี่ย เป็นช่วงจังหวะของการ เปิดใจทำความรู้จักกับคนทั่วไปนะคะ อย่าเพิ่งปิดกั้น อย่าเพิ่งไปกังวลกลัวเยอะนะคะ ช่วงจังหวะนี้ทำใจสดใสสบายๆละละลา พูดคุยไปเรื่อยนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองเป็นเพื่อนได้รู้จักกัน อย่าเพิ่งไปตกหลุมรักนะทุกคน อย่าเพิ่งไปสะกดจิตตัวเองนะ แต่มองว่าถ้าบางคนเนี่ย บุพกรรมบุพบุพบุญ <laughs> ถ้ามีต่อกันเยอะมากๆเนี่ย มันไม่ค่อยรอดนะคะ Judgment เข้ามาเนี่ย มาละ นะ เออ เจอปุ๊บรักปั๊บ ชอบปุ๊บรักปั๊บนะคะ บางทีมันเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่เราอยากจะเอาลิขิตเนี่ยลบเหลือเกินเนาะ เออ ใช้สตินะทุกคน จริงๆอ่ะเซนส์ยาเราบอกอยู่แล้วว่าเขาโสดหรือไม่โสด แต่อยู่ที่คุณจะหลบเสน่ห์เขาพ้นหรือเปล่านะคะ เออ ทีนี้มาดูนะคะในส่วนของ ข้อความจากจักรวาล มีอะไรอยากจะบอกราศีธนูในเดือนมกราคมนี้ ขอหนึ่งใบ คนเราย่อมพ้นทุกข์ได้ยาก เพราะเลือกที่จะอยู่กับความทุกข์ที่เคยชิน แทนที่จะต่อสู้กับความกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น บางทีเราก็พ้นทุกข์ได้ยากจริงๆนั่นแหละ เพราะเราเลือกที่จะอยู่ในความทุกข์ เพราะว่าเราเคยชิน กับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มันก็เลยไม่พ้นทุกข์สักที ทุกวันก็ต้องมาบ่นอยู่ว่า ทำไมฉันถึงยังยากจนอย่างนี้ ทำไมฉันถึงยังไม่มีความรักดีๆเข้ามานะคะ เพราะว่า ดิฉัน ดิฉันกลัวนะ ดิฉันกลัวเขาจะมาหลอก ดิฉันกลัวว่าเดี๋ยวดิฉันไปทำแล้วมันจะผิดพลาดนะคะ อายผู้อายคนเขาเดี๋ยวจะขาดทุนเหมือนแต่ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้น ช่วงจังหวะนี้ ถ้าเกิดเราไม่อยากเป็นอย่างที่เป็นก็ต้องเปลี่ยนแปลงเนาะ ถ้าเกิดเราคิดเราทำเหมือนเดิม ผลลัพธ์ก็คือเหมือนเดิม แต่ถ้าเราคิดเราทำไม่เหมือนเดิม ผลลัพธ์มันก็คือต่างออกไปแน่นอน ขอให้ราศีธนูทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาสวัสดีปีใหม่ค่ะ